สวัสดีค่ะ ในวันนี้ JK โน มาแนะนำที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงกำลังสวยเลยนะคะทุกท่าน สามไร่หนึ่งงานค่ะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ ใช้เวลาเดินทางไปตัวเมืองจังหวัดนครปฐมเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ ถนนลาดยางนะคะ ราคายกแปลง หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะทุกท่าน ที่ดินและบ่อน้ำนะคะ ราคาถูกๆติดถนนคลองชลเส้นตาก้องนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ รูปแปลงตามนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาซื้อที่ดินอยู่ในจังหวัดนครปฐม ลองเข้าไปรับชมแปลงนี้ก่อนค่ะทุกท่าน พื้นที่ สาม ไร่ หนึ่ง งาน ราคาเหมาแปลงเพียง หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าราคาไม่แพงค่ะ เข้ารับชมพื้นที่และติดต่อคุยเจรจานัดหมายกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ